เทคโนโลยีที่ดีครับ ไม่ใช่เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด ไม่ใช่เทคโนโลยีที่แพงที่สุด แต่เป็นเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การทำงานของลูกค้ามากที่สุด คุณแม่ทำธุรกิจหอพักอพาร์ตเมนต์อยู่แล้ว และการที่คุณแม่ของผมทำธุรกิจหอพักอพาร์ตเมนต์นะครับ คุณแม่ผมบอกว่าถ้าผมเรียนจบเนี่ยอยากให้ผมกลับไปดูแลหอพักอพาร์ตเมนต์ที่บ้าน แต่ผมมีความเชื่อครับว่าผมสามารถที่จะสร้างรายได้ได้มากกว่าการที่ไปนั่งเฝ้าหอพัก อันนี้เลยเป็นจุดหนึ่งที่เราเริ่มต้นเข้ามาทำธุรกิจ Horganice ที่จะมาช่วยบริหารจัดการธุรกิจหอพักอพาร์ตเมนต์เพื่อทำให้เจ้าของอสังหาครับได้เป็นเสือนอนกิน การที่เรามีหอพักหนึ่งหอเนี่ยเราต้องมีคนไปนั่งเฝ้าหอพัก แล้วก็นั่งคอย operation ต่างๆ บริหารจัดการต่างๆ แต่ผมเชื่อว่าเทคโนโลยีสมัยเนี้ยมันสามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลงการบริหารจัดการได้ วันนั้นเมื่อย้อนกลับไป ห้า ปีที่แล้วครับ ความเชื่อของผมคือผมเชื่อว่า วันนี้จะเป็น Mobile First คนจะใช้มือถือในการบริหารจัดการได้ เราเลยเริ่มต้นทำ Horganice เป็นแอปพลิเคชันบริหารจัดการหอพักเจ้าแรกในไทย ที่อยู่บนมือถือให้กับเจ้าของกิจการหอพักอพาร์ตเมนต์ใช้ในวันนั้นครับ เทคโนโลยีที่ดีครับ ไม่ใช่เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด ไม่ใช่เทคโนโลยีที่แพงที่สุด แต่เป็นเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การทำงานของลูกค้ามากที่สุด สมัยก่อนเนี่ยการทำธุรกิจหอพักอพาร์ตเมนต์นะฮะทุกสิ้นเดือนเนี่ยเจ้าของเนี่ยจะต้องเดินไปตามมิเตอร์ต่างๆ เพื่อไปจดค่าน้ำค่าไฟ ต้องกลับไปตามห้องต่างๆ เพื่อไปเดินวางใบแจ้งหนี้ พอวางใบแจ้งหนี้แล้วเนี่ยพอทุกต้นเดือนฮะก็ต้องมานั่งรอเก็บเงิน ใช้เวลาแบบประมาณรวมๆแล้วเนี่ยแล้วก็แก้ปัญหาทั้งหมดเนี่ยในเดือนนึงเนี่ยจะเสียเวลาเนี่ยประมาณ สิบห้า วันในการเข้าออกหอพัก จุดนี้แหละฮะคือจุดที่เราเล็งเห็นว่าถ้าผมต้องเข้าไปบริหารหอพักแบบเนี้ยผมไม่ได้ทำอะไรกันไปดีครับวันๆนั่งแต่ดูแลหอ ก็เลยเป็นบอกว่าโอเค ความเชื่อผมคือ เราจะทำให้การ บริหารหอพักเนี่ยเหมือนเล่นหุ้นได้ไหม ที่เราดูแค่ผลประกอบการอย่างเดียวโดยที่ระบบมันรันด้วยตัวมันเองได้ ผมก็เลยเริ่มทำตอนแรกเริ่มทำระบบแรกคือ แก้ปัญหาการวางใบแจ้งหนี้ก่อน ผมก็สามารถวางใบแจ้งหนี้แทนที่ต้องปริ้นกระดาษ วางจากแอปพลิเคชัน ไปยังลูกบ้านที่อยู่ที่หอได้ หลังจากผมแก้ปัญหานี้เสร็จเนี่ยปัญหาที่สองที่ผมมาดูคือการจ่ายตังค์ต้องมานั่งรอเก็บตังค์ผมก็ไปต่อกับธนาคาร เก็บเสร็จระบบตรวจสอบการชำระเงินโอนตังเข้ามา โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งรอเก็บเงิน และปัจจุบันฮะเราเอาเรื่องที่สามเข้ามาแก้แล้วคือเอา ไอ โอ ที Hardware มาเป็น Digital Meter อย่างบ้านผมหอพักอยู่ที่พิษณุโลก ผมติดมิเตอร์ไว้ที่พิษณุโลก แต่ผมอยู่ที่นี่ผมสามารถออกบิลได้ โดยการกดผ่านมือถือดึงค่าน้ำค่าไฟ แล้วมาคำนวณแล้วก็ออกได้ จากทั้งหมดเนี่ยฮะเราลดการทำงานครับจาก สิบห้า วันครับเหลือเพียงไม่กี่คลิกในมือถือ ตอนนี้นะครับถ้าพูดถึงตัวอาคารนะครับเรามีอาคารทั้งหมดเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน กว่าอาคาร หรือว่าประมาณ สี่แสน ยูนิตนะครับทั่วประเทศนะครับแล้วก็อีกกลุ่มลูกค้าหนึ่งที่วันนี้เราขยายไปช่วยนะครับก็คือหน่วยงานภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นหอพักของมหาวิทยาลัย หอพักของโรงพยาบาล ซึ่งเราอยากให้คุณภาพชีวิตของนักศึกษา หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่เข้าไปอยู่อาศัยครับเขาดีขึ้น บนการที่บริหารจัดการยังไงที่เราสามารถดูแลเขาได้อย่างดีกว่าปกติ เราเลยทำ solution ตัวนี้เข้าไปตอบโจทย์ในทั้งฝั่งของคนอยู่และฝั่งของคนดูแลต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ ตอนนั้นผมเป็นนักศึกษาครับ เป็นนักศึกษาที่ไม่มีความคิดที่จะทำธุรกิจเลยครับ แต่ความคิดผมอยากแก้ปัญหาให้กับคนทำธุรกิจหอพักอพาร์ตเมนต์ จากจุดนั้นนะครับ ผมก็เลยนำไอเดียผมครับไปขาย ผมไม่มีตังค์ตัวเองสักบาทครับ ผมเอากระดาษบนความเชื่อที่ผมเขียนครับ เดินไปคุยกับนักลงทุนฮะ และบริษัทผมเริ่มต้นจากเงินนักลงทุนตั้งแต่วันแรกที่ยังไม่มีระบบ นักลงทุนเอาเงินเข้ามาลงทุนในบริษัท แล้วก็สร้างบริษัทนี้ขึ้นมาพร้อมๆกับผมนี่แหละครับ จริงๆจะบอกว่าวันนี้สำเร็จหรือยัง ผมก็คงจะตอบได้ว่ามันยังไม่สำเร็จในสิ่งที่ผมอยากให้มันไปถึงนะครับ แต่ว่าถ้าถามผมว่าความสำเร็จในมุมมองที่เวลาผมพูดกับน้องๆตลอดนะครับ แล้วเราจะ celebrate กันหรือว่าเราจะ town hall กันเนี่ย มันคือเมื่อไหร่ที่มีลูกค้าประทับใจในการใช้จำนวนลูกค้าที่เพิ่มขึ้น ทุกครั้งที่ลูกค้า feedback ลูกค้าให้ความสำคัญกับตัวระบบ แล้วก็ feedback กลับมาชื่นชมเรา ผมว่าอันนี้คือความสำเร็จ และความสำเร็จเนี้ยมันไม่ใช่ความสำเร็จแค่ตัวผม แต่มันคือความสำเร็จของทุกคนในทีม